ជួបគ្នានិយាយគ្នាចង់ឡើងដើរមិនចាំជួបគ្នា
ปีใหม่บัดนี้
ហើយជួបគ្នាតតតខ្ញុំដើរទៅនេះលោកឯងដើរខាងនោះទៅបាយឲ្យឡើង
បกูบ่ไป
បើបើ
เอาเงินเอาขึ้นยังไงเด้อบ้าน
អេទៅជួបគ្នានោះនិយាយគ្នាបាន
នេះគាត់រងកងពល
អើเอา
អញ្ចឹង
เออห่วยกองพวกกู
បានគាត់និយាយហ្នឹងដូចគាត់ថាអើដូចគាត់និយាយហ្នឹង
ខុសពេលវេលាយើងដើរខានិយាយគ្នាយើងខុសពេលវេលាគ្នាដើរអញ្ចឹងជួយតំណែងស្រួលបួល
អាខ្ញុំជា
ខុសមេខ្ញុំអត់ឲ្យឡើងទេ
ខ្ញុំមិនដើរវលាគាត់ថាខ្ញុំមិនដើរវលាថាបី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 ថ្ងៃនោះ
រឿងនេះវាពេលវេលាយើងដើរប្រហែលមួយអាទិត្យយើងដើរប្រហែលថ្ងៃមួយអាទិត្យយើង
ហើយនោះឯង
អើហើយចាំថាយើងដើរមកខុសពេលថ្ងៃគេឲ្យឡើងទេ
នៅលើខុសពីថ្ងៃរបងសិនប្រាប់ហើយ
វាប្រាប់មកអត់មានដឹងគ្នាចាំគ្នាមកគេអត់ឲ្យឡើង
មើល
ឥឡូវលោកឯងនេះលោកឯងទៅជួបគ្នានៅ
ทหารเขมรยึดจุดยุทธศาสตร์สูงกว่าได้เปรียบไล่ทหารไทยแต่เพื่อทหารไทยนะตอนนี้ กำลังเผชิญหน้ากันนะครับ ไทยกับเขมรแต่ว่าเขมรไม่ยอมนะ ตะเพิดทหารไทยไล่ออกไปจากพื้นที่นะครับแต่ว่าทหารไทยก็ไม่ยอมเพราะว่าที่นี่ เป็นเขตติดต่อระหว่าง กัมพูชากับไทยเป็นเขตแนว ชายแดนนะครับ เขมรไม่ยอม ไทยก็ไม่ยอมนะครับตรงนี้เป็นเขตสันปันน้ำนะฮะ ไม่ว่าใครที่ไหนก็ไม่สามารถที่จะมายึดตรงนี้เป็นจุดของตัวเองได้นะครับผมไม่ได้แบ่งเขตเป็นของฝั่งใดฝั่งหนึ่งอย่างชัดเจนนะครับผม แต่ว่าทหารเขมรได้มายึดจุดยุทธศาสตร์ก็คืออยู่ที่สูงอ่าได้เปรียบนะโอ้โหตอนนี้ได้ใจใหญ่เลยฮะไล่ตะเพิดทหารไทย ออกไปออกไปอย่างนั้นอย่างนี้ สวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะฮะวันนี้ก็ไปเจอคลิปของเขมรทหารเขมรที่ถ่าย ไว้สดๆร้อนๆนะฮะว่าเป็นยังไงนั้น ก็จะมีการ ตะเพิดไล่ทหารไทยนะฮะแล้วก็ไปลงโซเชียล เฟซบุ๊ก นะฮะ แล้วประชาชนชาวเขมรก็มาคอมเมนต์นะ มาด่าไทยมาด่าทหารไทยทั้งๆที่ ตรงนั้นก็ไม่ใช่ว่าจะเป็นของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนาะมันเป็น เขาเรียกอะไรอะดูแลเพราะ ดูแลด้วยกันนะฮะร่วมกันนะฮะเดินลาดตระเวนร่วมกันเนาะ ก็ไม่ไม่ใช่ว่ามีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งแต่ทางเขมรนี้ล้ำเข้ามาในเขตไทยนะได้ยืนอยู่ที่สูง ชี้โวยวายใหญ่เลยไล่ตะเพิดทหารไทยโอ้โหได้ใจกัมพูชาเต็มๆนะชาวประชาชนที่เห็น เฟซบุ๊ก นะคะว่าทหารตัวเองเก่งโอ้โห ยึดจุดยึดศาสตร์ยึดที่ได้ยึดที่ดินของ ไทยได้อย่างนั้นอย่างนี้นะที่จริงก็ไม่ใช่นะครับผมเดี๋ยวเราไปติดตามรับชมพร้อมกันครับผมไป
ជួបគ្នានិយាយគ្នាចង់ឡើងដើរមិនចាំជួបគ្នា
นี่คือ ทหารเขมรได้ใจมากเลยนะฮะ
ហើយជួបគ្នាទៅទៅទៅខ្ញុំដើរទៅនេះលោកឯងដើរខាងនោះទៅបាយឲ្យឡើង
บอกกูบ่ไป
ទៅទៅ
เอาเงินเอาเงินยังไม่ได้เดินบ้าน
អេ
ทหารไทยก็ไม่กลัวเอาสิ
នេះគាត់រងកងពល
អើเอา
អញ្ចឹង បានគាត់និយាយហ្នឹងដូចគាត់ថាអត់ដូចគាត់និយាយហ្នឹង
ខុសពេលវេលាយើងដើរខានិយាយគ្នាយើងខុសពេលវេលាគ្នាដើរតែជួតំណែងស្រួលបួល
អាខ្ញុំទៀត
ខុសមេខ្ញុំអត់ឲ្យឡើងទេ
ที่สูงได้เปรียบไง
เดินบุรีโทษครับខ្ញុំមិនដើរ
อวดเก่งนะ
បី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 ថ្ងៃនោះ
រឿងនេះវាពេលវេលាយើងដើរប្រហែលមួយអាទិត្យយើងដើរប្រហែលថ្ងៃមួយអាទិត្យយើងដើរពីរថ្ងៃជួបគ្នារកសន្តិភាពមួយថ្ងៃ
ហើយดูเอง
អើហើយចាំដល់យើងដើរមកខុសពេលថ្ងៃគេឲ្យឡើងទេ
ทหารไทยก็ไม่ยอมนี่ไม่ใช่ของ คุณ
វាព្រមក៏អត់មាន
ของคุณอยู่นู่นเออ
ចាំ គេអត់ឲ្យឡើង ឥឡូវលោកឯងនេះលោកឯងទៅជួបគ្នានៅរោងសន្តិភាព
ยอดทหารไทยใจเย็นมากนะครับ
ឡើងឬអត់ឲ្យឡើងមកបងរឿងអី
ឯងស្ដាប់ពាក្យគាត់មកបាន
ទៅជួបគ្នានិយាយគ្នាចាំដើរវិញបាន
ดูครับโวยวายใหญ่เลย
បានទេ
ជួបគ្នានិយាយគ្នាចង់ឡើងដើរមិនចាំជួបគ្នា
មកលេមកគ្នា
ហ៎
មកក្រមមក
ถ้าอยู่ที่สูงกว่า
ថាបងថា
ทำเป็นใหญ่โตนะฮะ ทางทหารไทยบอกว่าไม่ใช่ของคุณทางคุณของคุณอยู่ทางนู้นนะฮะ
អូខាងនោះមិនឥឡូវយើងនិយាយគ្នាតែប៉ុណ្ណឹងយើងគ្រាន់តែនិយាយគ្នា
ทหารไทยก็บอกไม่ใช่ไม่ใช่
និយាយគ្នារងភាព
ឆ្លងមកណាបង
ណាឆ្លងមក
អត់ឆ្លងថា
បាន
អេទៅជួបគ្នានោះនិយាយគ្នាបាន
នេះគាត់រងកងពល បានគាត់និយាយហ្នឹងដូចគាត់ថា
ដើរមួយថ្ងៃមួយទឹកយើងដើរពីរថ្ងៃជួបគ្នារកសន្តិភាពមួយថ្ងៃ
เขาดูเอง
អើហើយចាំដល់យើងដើរមកខុសពេលថ្ងៃគេឲ្យឡើងទេ
បងខ្ញុំថាយកខុសពីថ្ងៃបងថាបងសិន
ทหารไทยนิ่งมากนะครับท่านผู้ชม
បងស្ដាប់ពាក្យមេ
ឥឡូវលោកឯងនេះលោកឯងទៅជួបគ្នានៅរងសន្តិភាពមួយបកទៅខ្ញុំឡើងឬអត់ឡើង
បងឯងស្ដាប់ពាក្យគាត់បានគាត់
ជួបគ្នានិយាយគ្នាចាំដើរវិញបាន
នេះគឺថ្ងៃបាត់គុំគ្នា
ជួបគ្នានិយាយគ្នាចង់ឡើងដើរមិនចាំ
ថាថាបងមកលេងមកគ្នាទៅផ្សេងគ្នានេះបងមកឆ្លងមកខ្លួនឯងថាបងថាចូលเอา
ทหารไทยนิ่งและหนักแน่นมากครับ นี่นะฮะท่านผู้ชมครับ เขมรนะ ทหารเขมรได้ใจ อยู่ที่สูงกว่า อ่า โวยวายใหญ่เลย ทหารไทยอย่ามาที่นี้ตรงนี้ไม่ใช่ของคุณโอ้โหทั้งทั้งที่ ตรงเขตตรงนี้ก็เป็นแนวร่วมเนาะเขตชายแดนตรงนี้เขายังไม่ได้แบ่งปันนะ ก็คือเป็น ช่วงสันปันน้ำ เนาะก็น่าจะเป็นช่วงสันปันน้ำเพราะว่า เป็นภูเขา เนินสูงนะก็เป็นเขตติดต่อกัน นะครับแต่เขมร ผมคิดว่าเลื่อนออกมา มาฝั่งไทย ล้ำล้ำแดนฝั่งไทยด้วยซ้ำนะฮะ ทีนี้เขมรได้จุดยุทธศาสตร์นะอยู่สูงกว่าทำเป็นได้ใจไล่แต่เพื่อทหารไทยนะ อย่าเข้ามาอย่าเข้ามานะฮะ นี่ครับ แต่ว่าทหารไทยแบบหนักแน่นมากแบบ นิ่งโอ้โห สุดยอดไม่รู้จะพูดยังไงที่ว่าทหารไทยนี้ ถ้าเขมรตุกติกนะรับรอง โดนแน่ครับนี่ เขมรก็เริ่มจะตุกติกแล้วนะครับ นะ มันเป็นเขาเรียกอะไร แหกกฎของ เอ็ม โอ ยู เนาะ แหกกฎมาตลอดนะเขมรนะครับล้ำแดนมาตลอดนะครับ ทั้งทั้งที่ตัวเอง ล้ำแดนเข้ามาแล้วแทนที่จะถอยใช่ไหมครับอันนี้แบบมาไล่แต่เพื่อทหารไทย นะโอ้โหทหารไทยถือว่า หนักแน่น ยอมรับใจทหารไทยนะ นิ่งแล้วก็หนักแน่นนะ ยอมฟังเขมรอ่าพูดว่ายังไงมั่งนะแต่ว่าทหารไทยนี้คือสุดยอดนะ คือเขมรเนี่ย จริงๆแล้ว ก็ขึ้นมา เลย ล้ำแดนไทยมาตลอดนะ แต่เขาก็แบบเขาบอกว่าเป็นของเขา นะ ทั้งๆที่ มีเขตติดต่อกันแต่ว่าล้ำมา ล้ำข้ามข้ามเขตมา ก็จะเอาเป็นของตัวเองให้ได้นะครับโอ้โห ยอมใจเขมรเลยเชื่อถือไม่ได้เขมรนะ ทหารไทยก็รู้นะนิสัยเขมรเป็นยังไงนะถ้าตุกติกมาเมื่อไหร่ก็เรียบร้อยนะครับผมตอนนี้ก็รอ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 ดูก่อนว่า จะมีเรื่องราวที่ เหตุการณ์แบบนี้ จะเกิดขึ้นอีกไหมเพราะว่านี่เป็นการเผชิญหน้านะฮะระหว่างทหารไทยกับทหารกัมพูชานะครับผม ก็ถือว่า ดี อย่างหนึ่งก็คือทหารไทยนี้ อดอดทนอดกลั้นนะ นิ่งนะ สุดยอดมาก ถ้าเกิดว่า ทนไม่ไหวถ้าเกิด มีการปะทะกันจริงๆนี่ผมว่า อาจจะเป็นข่าวดังหรือว่ามีความ สูญเสียนะฮะ ก็เลยทหารไทยก็เลยไม่อยากจะลงมือเนาะ ถึงว่าทหารเขมรจะยั่วยุขนาดไหนก็ หนักแน่นในใจอ่ะแบบ โอ้โหเก็บไว้อ่ะเก็บไว้ในใจแบบ แต่จริงๆแล้วหมั่นไส้เหลือเกิน <laughs> ผมเชื่อว่าอย่างนั้นนะแต่ว่าทหารเขมรแบบ ยั่วยุตลอดเนาะยั่วยุทหารไทยตลอดนะ โวยวายเสียงดังลั่นป่าเลยโห ทำเป็นแบบข่มขู่ทหารไทยที่ไหนได้ทหารไทยแบบนิ่งมากฮะยอมรับใจทหารไทยมากนะครับผม สุดยอดนะครับโอเคนะฮะสำหรับคลิปนี้ก็ มาให้ท่านผู้ชมได้ดูว่านี่คือ เวลาเขมรมันได้ใจนะ เวลาอยู่บนจุดสูงนะ ทำเป็นเก่งกาจแต่ว่าอยู่บน ตามแนวชายแดนที่พื้นดินน่ะคุยกับทหารไทยนี่โหแทบจะนิ่งเลยฮะโอ้โหนี่ฮะ นี่แหละครับเขาเรียกว่า เป็น ไอเขาเรียกว่านิสัยของ คนทหารเขมรนะฮะ จะเป็นอย่างนี้นะ ตรงไหนที่ได้เปรียบก็คือฮึกเหิมแบบ เอ่อข่มขู่นะฮะทั้งๆที่ตัวเองเนี่ยก็ยัง ไม่รู้ว่า วันไหนนะฮะจะโดน จะโดนตบ <laughs> โอเคนะฮะ ยังไงก็คอมเมนต์มาคุยกันได้เนาะทุกคนก็เดี๋ยวหาคลิปมาฝากอีก คลิปหน้านะฮะเดี๋ยวรอติดตามรับชมนะฮะตอนนี้เวียดนามปั่นป่วนชายแดนเขมรแล้วนะครับนะฮะ เวียดนามเอ๋ยเวียดนามมาคุยกับไทยก่อนนะว่าจะแบ่งกันยังไงเนาะ <laughs> จะได้ลงตัวนะครับสำหรับคลิปนี้ เราก็ขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวเอาคลิปหน้านะวันเวียดนามปั่นป่วนทหารเขมรแล้วนะครับบินโดรนขึ้นบนฟ้าทหารเขมรเตรียมกองกำลังไปต่อต้านโดรนนะฮะของเวียดนามแล้วเดี๋ยวรอติดตามคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ